สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาอัปเดตรถ สภาพรถหน้าเต็นท์รถพร้อมขายหรือยังนะครับ สำหรับเต็นท์ UK Car จะอยู่ที่ศูนย์รถยนต์ The Best 5 นะครับ อยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ถ้ามาจากบางบัวทองก็จะอยู่ก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าถนนบรมราชชนนี นะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าการทำงานของเต็นท์เราเป็นยังไงบ้าง รถของเต็นท์เราเป็นสภาพยังไงบ้างนะครับ สำหรับเต็นท์เราก็จะเก็บงานทุก 2-3 วันนะครับ เช็คความพร้อมก่อนขายนะครับ แน่นอนว่ารถที่ออกจากเต็นท์เราพร้อมใช้ทุกคันเลยนะครับ สภาพเนียบ สวยวิ้งเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะตรวจเช็คที่ห้องเครื่อง เช็คระดับน้ำเช็คความรั่วซึมอะไรต่างๆนะครับ นี่ครับ สำหรับเต็นท์เราก็มีรถหลากหลายยี่ห้อนะครับ หลากหลายรุ่น มีทั้งรถเล็กรถใหญ่ รถอีโก้คาร์ นะครับ ของเต็นท์เราก็จะเป็นรถบ้านซื้อขายเจ้าของโดยตรง แล้วก็รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ นี่ครับ จะมีทีมงานคอยทำความสะอาดคอยเช็คความเรียบร้อย ใน ทุกเช้า ประมาณ 2 วันถึง 3 วันเราจะเช็ค รถกันครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ คุณลูกค้าที่มองหารถมือสอง สภาพดีๆก็ สอบถามมาได้นะครับ ที่เต็นท์ UK Car เรามีรถสภาพดีๆ หลายหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ มีทั้งรถกระบะ รถครอบครัว รถเก๋ง เล็กถึงเก๋งใหญ่เลย นะครับ มีหลากหลายราคานะครับ แล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ 0898955179 ครับ ติดต่อผมได้เลยเซลล์ นาวิน เซลล์ปีครับ เรียกง่ายๆ นี่ครับ